ห้าสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนคือหนึ่ง ไม่ว่าเราจะได้พบใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุอันบังเอิญ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อน มาตั้งแต่ครั้งในอดีต 3. เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไหร่ ที่ไหน เวลาใด นั่นแหละ คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด 4. เมื่อเหตุปัจจัยจบ ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่ามัวแต่อาลัยอาวรณ์ ขอให้เรารู้ไว้ว่า เมื่อสุดมือสอย ก็ต้องยอมปล่อยมันไป อย่ามัวแต่เสียดาย ให้ใจมันเป็นทุกข์ 5. ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาสนใจหรอกว่า เราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะคิดไปหาคำตอบไปมันก็เปล่าประโยชน์ มันเป็นเรื่องที่เสียเวลา จงรู้ไว้เถิดว่า เราทำอะไรกับกรรมเก่าไม่ได้อีกแล้ว แต่ผู้มีปัญญาจะดำเนินอย่างนี้ว่า สร้างกรรมใหม่ดีๆที่ควรทำและควรทำอะไรบ้าง แล้วจึงทำ